และก็เหมือนเดิมครับสาวน้อยขาแดนครับสแตมแฟร์เท็ก
ถ้ามาไม่เต้นนี่คือเอาตัวปลอมมานะ
ตัวปลอมแน่นอนครับ สาวน้อยอารมณ์ดีครับ
ยี่สิบห้าปีนะครับร้อยแปดร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรครับ ขออภัยครับยี่สิบห้าปีครับร้อยสิบสาม จุดสองห้าปอนด์นะครับน้ำหนักที่ชั่งในเมื่อวานครับ นักชก สาวจากระยองครับ
ครับความภาคภูมิใจของชาวจังหวัดระยองครับ ที่มีผลไม้รสล้ำอุตสาหกรรมก้าวหน้าน้ำปลารสเด็ดเกาะเสม็ดสวยหรูสุนทรภู่กวีเอกและก็เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศครับ เนี่ยครับสาวไทยของเราครับไปประกาศศักดาที่สหรัฐอเมริกาครับ
ครับ เดินทางไป ล่วงหน้าร่วมหนึ่งเดือนนะครับเพื่อไปปรับตัวในเรื่องของสภาพอากาศนะครับ
เตรียมความพร้อมดีมากครับเพราะว่าทางเดนเวอร์โคโลราโดนี่ความกดอากาศต่ำหายใจลำบากออกซิเจนน้อยครับสแตมบอกไปช่วงแรกๆอาทิตย์แรกก็ยังหายใจทีแสบจมูกครับเนี่ยครับเล่นกับแฟนๆด้วย
ดูว่าโอ้โหเล่นกับแฟนๆด้วยฮะ น่ารักมากๆครับสแตมครับเนี่ยครับก็คือเสน่ห์ของเธอแหละฮะ ไม่ใช่เฉพาะชาวไทยชื่นชอบแล้วก็ภาคภูมิใจในตัวเธอนะครับ ชาวต่างชาติหลายๆคนก็ชื่นชอบด้วยความเป็น นักต่อสู้ที่มีลีลาและก็ท่าเต้นรวมไปถึงความน่ารักแบบนี้ฮะ
ก็เป็นหนึ่งในนักมวยไทยที่ไปเผยแพร่ศิลปะมวยไทยที่สหรัฐอเมริกาโดยการไปทำสัมมนาหลายครั้งครับแล้วก็มีคนเข้าร่วมมากมาย
ครับ แล้วก็เป็นนักกีฬาต่อสู้เงินล้านคนแรกในประเภทหญิงด้วยนะครับ
สำคัญครับอดีตแชมป์สองประเภทกีฬาครับมวยไทยและคิกบ็อกซิ่ง
ในรุ่นอะตอมเวทนะครับ
และยังเป็นแชมป์ มวยขาแชมป์แชมป์กรังปรีครับ World Grand Prix ของรุ่นอะตอมเวทใน mixed martial art ด้วย
ครับ
และเธอต้องการที่จะล่าเข็มขัดทองครับแชมป์โลก mixed martial art ยังไม่รู้ว่าถ้าได้ครบสามกีฬาแล้วจะไปกีฬาไหนต่อนะฮะ
ครับ
ก็คงจะกลับไปล่าแชมป์ในกติกามวยไทยแล้วก็คิกบ็อกซิ่งต่อ นะฮะ
นี่ครับเป็นเด็กที่มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจและก็ไม่หยุดที่จะพัฒนาครับเป็นลูกศิษย์ของเสี่ยเปรมอาริวัฒน์บุษราบวรวงศ์ครับจากแฟร์เทค
ครับ ก็ สายเลือดดีเลยครับคุณพ่อเขาเป็นอดีตนักมวยดังครับวิสันเล็กมิตรบางปะสร้อยครับ